โอ้ เล่นน้ำหน่อย โอ้ยน้ำไหล พามาดูข้างบนบ้างนะครับทีนี้ ไหลทั้งวันเลย โอ้เกือบรุดลงครับ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาววีสอง จะพามาดูน้ำท่วม ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับตอนนี้ถ่ายอยู่ข้างบนครับตอนนี้ ไหลไหลจากข้างบนลงข้างล่างครับ นี่ครับสาวๆโอ้ อันนี้มันไม่โดนน้ำของเขา นู่นไหลจากนู่นน่ะ โอ้ ไหลมากเลยอ่ะ เด็กน้อยเด็กอะไรโอ้พากันเล่นน้ำจน ล่างกับข้างล่าง เอาชมบรรยากาศข้างล่าง ไหลทั้งทั้งคืนนะวันนี้ ก็จะมา อันนี้อะไรครับ โอ้ <laughs> โรย โอ้ตากล้องครับอ่าบายบาย บายบายสลาสลอ <laughs> โอ้ เอฟ ซี เยอะใช่ปะ โอ้ ยับเตอ พามาดูโอ้ ว่าไง ปิดถนนมาเลยเนี่ยตอนเนี้ย ดีไม่ดีก็เดือนเดือนนี้ก็ไม่หมดแล้วน้ำตรงเนี้ย ลึกอยู่โอ้ลึกน่าจะลึกมากอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย น้ำไหล
ว่าแม่ด่าสัตว์ว่าจะโดดทางนี้
ไหลลงล่างอ่ะ โอ้ โอ้ พากันเล่นน้ำเต็มเลยพี่น้อง โอ้ ไอคนถ่ายรูปก็ถ่าย ไหลแรงมากเลยพี่น้อง
ไม่สวยแน่นอน
ฮะอะไรนะ
รู้แต่มันดำ
<laughs>
เออ เข้าใจ
ว้า มาเจอ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเป็นน้ำตกแล้วตอนนี้ ข้างล่างครับข้างล่าง ถ้าเป็นช่วงกลางวันไอตอนเย็นๆน่ะโอ้บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องตรงเนี้ย อันนี้มันก็ โอ้ โอ้มีคนถ่ายเอา มีตากล้องอีก มีคนเซลฟี่ด้วยตอนนี้ <laughs> ไม่ใส่รองเท้าเหรอ กูปลิว <laughs> ถ่ายรูปไปถ่ายเอา อยากมาก็มาได้นะพี่น้องอยู่ที่สุรินทร์ มาชมน้ำตกเลยนะ น้ำท่วมห้วย มันก็จะมีทุกปีแหละครับแต่ปีนี้ก็อาจจะ เยอะไปหน่อยน้ำ โอ้ย ไอ้นายลงไปเลยลงไปเลย <laughs> ดูข้างล่างว่ะเออ โอ้โห พวกแรงกันนั่นนี่ เทพ โอ้มาเจอคนดังกันแล้ว สวัสดีครับ
นี่ครับ
อันนี้ช่องไหนครับ
กระสังเศร้ากระสังเศร้าครับ
เรียกกันทางสาว อยู่กับ วิถีชีวิตอะไร
ชนคนบ้าน
คนพื้นคนบ้านๆไม่ใช่คนบ้านๆ
วันนี้มาเจอกระสังสังเศร้าครับ
ทางซาวอีสองครับฝากติดตามด้วยนะครับ
แต่ผมเรียกแต่กระสังเศร้าครับ เพราะว่า
<laughs> แกมาถ่ายหลายรอบแล้วคนนี้
มาบ่อยมาบ่อย
ถ่ายบ่อยแต่เพิ่งแต่ผมเพิ่งมาวันแรก
เมื่อวานก็มาไม่ได้ถ่าย
โอ้ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับ
ยังไงสวยไหมสวย
สวยเนาะว้าว ถ้าเป็นตอนเย็นๆเนี่ยว้าวเยี่ยม โอ้สาวๆสาวๆเพียบเลยเนี่ย
บอกแล้วว่าสวยมาก
แต่เราไม่มี เอฟ ซี แถวนี้แล้ว กะว่าจะมาเจอคนดังอีกคนหนึ่งคนดังใน TikTok ที่เคยทักถามป่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้ากันครับ เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วข้างล่าง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายข้างบน
ผมให้
นี่ครับ โอ้
ผมบรรยายไม่ถูกครับให้ชมไปเรื่อย
นั่นแหละ ผมไม่รู้จะพากอะไรโอ้ย อยากถ่ายรูปด้วยจังถ่ายรูปด้วยไหม <laughs> นี่ครับไอ้คนถ่ายก็ถ่ายรูปนี่ เอา action โอ้ยน้ำท่วม เนี่ยถ้าปีนี้ถ้ามันไหลถึงสงกรานต์อ่ะ ผมต้องพูดถึงเลยเนาะ อ่า
เออขอดาวถ่ายรูปเลยดิ
เขาไม่ให้ถ่ายหรอก มันไม่ใช่ เอฟ ซี เขาหนู เอ๊ะเขาถ่ายด้วยได้ไหม
เอามาติดติดตามติดตามให้ใครรู้จัก
อืมฝากติดตามเลยเด้อ มีมีเพจไหม โอ้เขาไม่พูดด้วยเลยอ่ะ ยับแต่ เด็กเล็กเด็กน้อยก็เล่นน้ำได้นะแต่มีผู้ปกครองก็ดูแลกันด้วยนะ ว่าอาจจะมันจะล้นได้นะพี่ ก็ไหลทั้งคืนนะพี่นี่ งานนี้มียาวครับ ไหลยาวเลยอะ ทะเลเกาะดามัน โอ้ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะวันนี้ ทะเลทะเลชายหาด โอ้ อะไรกันเนี่ย น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ ไหลโจพี่น้อง อ้าวนั่นไงวะหนึ่ง มาใครนี่นะ โอ้ปูช้างเดิน โอ้ งงเลย โอ้ ฮัลโหลยูโก้ยอด โก้ซู โอ้สุดยอดเลย ไหลไหล เป็นกลางคืนนะเนาะ นอนไม่หลับอ่ะเหมือนมันเหมือนฝนตกกันเนาะ
คืนสี่ทุ่มห้าทุ่ม
โอ้
โอ้ถ่ายเลยแล้ว
ก็
ถ่ายเยอะแล้ว
ก็อาจจะปิดคลิปก่อนอ่ะ ขออนุญาตเพียงขออนุญาตไป ลาเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะ รอชมคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย